เป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องมีเลขอะไรในเบอร์มือถือถึงจะปัง แม่อยากบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้คุณขายอะไร เลขที่จะทำให้คุณปังต้องสอดคล้องกับสิ่งที่คุณขาย ถ้าคุณขายวัตถุมงคล ในเบอร์มือถือคุณก็ควรจะมีเลข 59 หรือ 99 จะส่งผลต่อธุรกิจคุณ ถ้าวันนี้คุณขายของที่เป็นของสินค้าฟุ่มเฟือย ขายของแบรนด์เนม หรือของที่มีราคาสูงๆ เลขที่อยู่ในเบอร์คุณก็ควรจะมีเลข 66 ถ้าคุณขายของใช้จิปาถะของที่เป็นของใช้ทั่วไป เลขในเบอร์มือถือคุณควรจะมีเลข 23 24 42 44 เลขเหล่านี้จะเป็นเลขแห่งการค้าการขายนะคะ ถ้าคุณให้บริการทำกิจการเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆ เลขที่จะทำให้ยอดคุณพุ่งและเติบโตอย่างรวดเร็วคือเลข 4994 แต่ละธุรกิจก็จะมีเลขประจำธุรกิจที่ต่างกันออกไป แต่ถ้าวันนี้คุณทำอาชีพเซลล์ทำอาชีพขายของค่ะ อย่าลืมติดเบอร์ที่มีเลข 4 ไว้ในเบอร์มือถือของคุณค่ะ เพราะจะช่วยทำให้กิจการการค้าของคุณค่ะ สามารถรุ่งเรืองร่ำรวยได้ ใครอยากรู้ธุรกิจไหนต้องใช้เลขอะไร คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วแม่จะมาตอบคอมเมนต์คุณค่ะ